และแล้วก็มาถึง Eldar สายวิจัยที่เรียกตัวเองว่า Asuryani Eldar อพยพที่สร้าง Craftworld ยานอวกาศลำมหึมา แยกตัวออกมาจากพวกบ้ากามก่อนที่ Slaanesh จะกำเนิดขึ้นมาแค่แป๊บเดียว และคำสาปที่ Slaanesh สาปเอาไว้ว่าถ้าตายไปวิญญาณของ Eldar ทุกตัวจะต้องตกเป็นของ Slaanesh ไม่มีข้อยกเว้น ก็ส่งผลต่อ Asuryani เช่นกันครับ Eldar ส่วนใหญ่นี่มีวิธีแก้เกมต่างกันออกไป อย่าง Dark Eldar ก็หาทรมานคนมาเติมวิญญาณเพื่อยืดเวลา แต่สุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดี และ Eldar บางส่วนก็จะพก Spirit Stone เป็นหินวิญญาณที่เอาไว้เก็บวิญญาณตัวเองไม่ให้ตกถึงมือ Slaanesh ซึ่ง Spirit Stone อันนี้ก็เป็นผลงานของ Eldar Asuryani นี่แหละครับ และในวันนี้คนรักแมวจะมาพูดถึง Asuryani Eldar สายวิจัยแห่งจักรวาล Warhammer ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ live stream ของคนรักแมวนะครับ Asuryani หรือชื่อที่มนุษย์นิยมเรียกก็คือ Craftworld Aeldari ตามชื่อยานที่พวกมันอาศัย คนรักแมวขอเรียกว่า Craftworld Eldar เลยละกัน ลิ้นพันกันหลายรอบแล้ว Craftworld เป็นยานอวกาศขนาดใหญ่ไซส์เท่าดวงจันทร์ยันดาวเคราะห์ ก็เท่ากับว่า Craftworld Eldar มีหลายกลุ่ม ทั้งลำเล็กลำใหญ่กระจายอยู่ทั่วจักรวาลนั่นเองครับ ซึ่งวัสดุสำคัญในการสร้าง Craftworld ก็คือ Red Bone ว่ากันว่า Red Bone อันนี้เนี่ยเป็นพลังจิตที่ตกผลึกกลายเป็นสสารที่จับต้องได้ มีทั้งแบบเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในมิติ Warp แล้วก็แบบที่ Eldar สร้างขึ้นเอง สังเคราะห์ขึ้นมาอะไรเงี้ยสามารถหลอมหล่อขึ้นรูปได้คล้ายพลาสติก ไม่รู้ว่า Eldar นี่เริ่มเอา Red Bone มาใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็เห็นพวกมันใช้อาวุธชุดเกราะยานพาหนะจากวัสดุชนิดนี้มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว รวมถึงอาวุธสุดซาดิสของ Dark Eldar ก็ทำมาจาก Red Bone นี่แหละครับ ซึ่งพลาสติกพลังจิตพวกนี้นี่ก็เป็นสื่อนำพลังจิตได้ดี พอนำมาสร้างยาน Craftworld ก็เลยสามารถทำเครือข่ายวิญญาณได้ เวลา Eldar ตายก็เอาวิญญาณใส่ Spirit Stone แล้วก็เชื่อมกับ Craftworld ต่ออีกทีหนึ่งทำให้ Craftworld นี่เปรียบเสมือนเป็นโลกหลังความตายของพวกมัน แทนที่จะถูก Slaanesh แดก แถมยังเป็นพลังงานจิตชั้นดีที่ทำให้ Craftworld ทำงานได้อีกต่างหากด้านลักษณะการทำงานของ Craftworld จะค่อนข้างคล้ายสิ่งมีชีวิตครับ มันเหมือนจะมีท่อลำเลียงวิญญาณผ่าน Red Bone สูบฉีดไปทั่วลำด้วยอุปกรณ์ที่เหมือนหัวใจกำลังสูบฉีดเลือด เพื่อกระตุ้นให้ตำแหน่งนั้นชิ้นส่วนนี้ทำงาน สรุปคือมันเป็นเหมือน Hive Ship ของ Tyranid นั่นแหละครับ แต่ไม่อัปลักษณ์เท่านั้นเอง โดย Craftworld Aeldari จะใช้ชีวิตผ่านหลักปฏิบัติที่เรียกว่า ไอ เอ Retra เป็นกฎระเบียบที่เข้มงวดเพื่อช่วยหลีกเลี่ยงอันตรายในอวกาศที่โหดร้ายไล่ไปตั้งแต่กองโจร Orc Dark Elf รวมถึงอันตรายจาก Slaanesh คือถ้าอยากจะปลอดภัยก็ต้องปฏิบัติตัวตามนี้แบบนี้เท่านั้นห้ามการ์ดตกเด็ดขาดรวมถึงการปกครองแล้วก็ตำราพิชัยสงครามตามหลักของ Eldar ที่มีมาตั้งแต่โบราณก็รวมอยู่ใน ไอ เอ Retra อันนี้ทั้งหมดเลยครับ Craftworld ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วจักรวาลมีเยอะมากทั้งที่เคยปะทะกับเผ่าอื่นแล้วก็เคยได้ยินแต่ชื่อหนึ่งในนั้นก็คือ Alaitoc Craftworld ขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่แถวขอบ segment อันติมาซึ่ง craftworld แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด Eldar ภายในนั้นนี่ต้องปฏิบัติตามเพื่อป้องกัน Slaanesh ตามมาแดกวิญญาณ Craftworld Eldar นี่ปกติกฎก็เข้มอยู่แล้วแต่นี่คือกฎตึงจนน่าเกลียดด้วยเหตุนี้ก็เลยมี Eldar หลายกลุ่มทนไม่ไหวแยกตัวออกไปอยู่ข้างนอกแถมยังมีอีกหลายกลุ่มที่ไม่ปฏิบัติตามกฎและถูกขับไล่ออกมาก็มีพวกเอลฟ์พเนจรที่แยกตัวออกมาจะถูกเรียกว่า Outcast หรือว่าพวกเร่ร่อน จริงๆ Eldar เร่ร่อนพวกนี้นี่แยกตัวออกมาจากหลายกลุ่มครับบางตัวเป็นวณิพกตั้งแต่สมัย Old One แพ้สงครามใหม่ๆเลยด้วยเหตุผลต่างๆกันบางคนออกแสวงหาความรู้บางคนออกสำรวจจักรวาลตามหาวันพีซหาสมบัติบางคนอยากปล้นคนเล่นเฉยๆก็มีประมาณ Dark Elf ผู้มาก่อนการคนละพวกกับ Drukhari อะไรอย่างเงี้ยมีหลายครั้งครับที่ Eldar พเนจรพวกนี้จะกลับมาพร้อมข้อมูลใหม่ๆแล้วก็สมบัติล้ำค่าอยู่เสมอถ้าเห็น Eldar ตัวคนเดียวอยู่แถวๆดาวอาณานิคมมนุษย์มันก็มีอยู่สองทางครับถ้าไม่ใช่ Drukhari มันก็คือ Outcast พวกเร่ร่อนนั่นเองแถมบางทีแม่งชอบดักปล้นเผ่า Orc อีกต่างหากหลายครั้งมันสร้างความสับสนว่าไอ Eldar ที่มาคนเดียวถือปืนพกเป็นจอห์นวิกตัวนี้เนี่ยแม่งเป็น Eldar เร่ร่อนหรือ Drukhari กันแน่แถมบางทีพวกพเนจรพวกนี้ก็ออกทัวร์อวกาศกันเป็นกลุ่มถ้ามาเป็นกลุ่มนี่จะเรียกว่ากองยาน Corsairs ที่มารวมตัวกันนี่ไม่ใช่อะไรนะดักปล้นคนบางทีก็เป็นทหารรับจ้างรับงานกับ Eldar ด้วยกันเวลามีสงครามรวมถึงรับงานกับมนุษย์ Imperium of Man ด้วยตี Eldar พวกเดียวกันก็ได้ถ้าเงินถึง กลับมาที่ Craftworld Alaitoc Craftworld Alaitoc นี่เน้นเรื่องการฝึก Ranger ซุ่มยิงเป็นพิเศษครับแล้วก็ทำท่าว่าจะเก่งมากด้วยแต่ก็ไม่เคยสู้จริงสักทีจนกระทั่ง Craftworld Alaitoc ถูกมนุษย์ Imperium of Man โจมตีซึ่งคนที่โจมตี Alaitoc ก็คือ Space Marine Sons of Orar ร่วมกับ Imperium Navy แล้วก็ Imperium Guard คือทัพใหญ่สัสๆเลยครับท่านผู้ชม พวก Ranger พลซุ่มยิงที่ว่าเก่งของ Alaitoc ก็เลยได้แสดงฝีมือสักที แต่สุดท้ายก็โดน Sons of Orar ตบจนต้องล่าถอย ด้วยความที่ Craftworld แห่งนี้นี่ใหญ่ในระดับอภิมหึมามหาโคตรพ่อโคตรแม่ การถอยของ Eldar ก็เลยแค่เป็นการถอยเข้าไปใน craftworld ที่ลึกลงไป ส่วนพื้นที่ที่มนุษย์ยึดไว้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆของ Alaitoc เท่านั้น สรุปก็ดึงเชงกัน Eldar ก็พยายามขับไล่มนุษย์ก็ไม่ไปสักที และแม้ Eldar จะล่มสลายไม่ได้เป็นผู้ปกครองจักรวาลเหมือนแต่ก่อน แต่เรื่องเทคโนโลยีก็ถือว่ายังคงล้ำหน้ากว่าเผ่าอื่นๆอยู่ดีครับ และเทคโนโลยีของ Eldar แต่ละกลุ่มก็จะแตกต่างกันไปตามวิถีชีวิตสำหรับ Craftworld Eldar ก็จะเป็นยาน Craftworld นี่แหละครับ อันนี้หลักๆเลย และภายในยาน Craftworld นี่มีประตูเชื่อม Webway นะครับ เป็น Webway อันใหม่เลย สร้างใหม่ทำให้ Eldar แต่ละกลุ่มทั้ง Craftworld แล้วก็กลุ่มอื่น สามารถแลกเปลี่ยนข่าวสารความรู้กันอยู่ตลอด หมายถึงกลุ่มที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะ มึงเปิดเชื่อมไปโคโมเรตนี่บันเทิงแน่นอน มี Spirit Stone เอาไว้แก้ทาง Slaanesh แล้วก็ใช้เป็นขุมพลังของ Craftworld แล้วก็พวกของโบราณอย่าง Red Bone ผลึกพลังจิต พวกอาวุธพิเศษโบราณต่างๆ สังเกตดูนี่เทคโนโลยีของ Eldar ส่วนใหญ่ไม่ใช่ของใหม่เท่าไหร่นะ ถ้านับจากยุคที่ปกครองจักรวาล ทั้งนี้ก็เพราะว่ามันล้ำจนถึงเพดานละครับ ล้ำกว่านี้นี่ก็เนคอนเท่านั้นแหละ Craftworld Eldar นับถือเทพอาซูราน และน่าจะใช้เทพองค์นี้แหละครับในการตั้งชื่อกลุ่ม Asuryani ของตัวเอง อาซูรานนี่เป็นเทพสูงสุดในบรรดาตระกูลเทพในศาสนาของ Eldar ซึ่งมีหลายองค์พอสมควร โดยตามความเชื่ออาซูรานนี่มักจะปรากฏตัวอยู่ในรูปดวงไฟดวงแสงวาบวาบกระสือหรือเปล่าวะ ปัจจุบันในเกมสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ปีที่ สี่หมื่นหนึ่ง Eldar Craftworld ถือว่าเป็นประชากรส่วนใหญ่ของเผ่า Eldar และไม่ได้มีพันธมิตรหรือศัตรูเป็นจริงเป็นจังกับเผ่าพันธุ์ไหนเป็นพิเศษครับ เนื่องจากคราวที่ Slaanesh ตื่นขึ้นมาก็ชิบหายพอแล้วจะหาตีนเพิ่มก็ยังไงยังไงอยู่ เวลาพูดถึง Eldar เราจะคิดถึง Craftworld เป็นอันดับแรกครับ เพราะว่าไม่ได้ซ่อนตัวเหมือนกลุ่มอื่น ส่วนมนุษย์ Imperium of Man ที่เคยตีกัน ก็ไม่ได้ว่าจะเป็นศัตรูกันถาวร แบบเห็นหน้ากันปุ๊บก็ใส่กันปั๊บเลยไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปครับ มีหลายครั้งที่ Eldar Craftworld กับเผ่ามนุษย์จับมือกันเพื่อปราบอะไรสักอย่างโดยเฉพาะ Orc และที่สำคัญ Eldar ยังมองเผ่าอื่นว่าเป็นลิงถือปืนเหมือนเดิมไม่ได้เลิกเหยียดแต่ประการใด ปัจจุบันในเกมมี Craftworld หลายสิบลำที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่ก็มีไม่กี่ลำครับที่ทรงอิทธิพลที่สุดในบรรดา Craftworld ด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือ Alaitoc เมื่อกี้นี่แหละครับ